อือหือ มาจากทุกคนมาที่เฮากะมา ปี้งปลา อือหือทาน ร้อน มาเป็นผู้ปิ้ง ร้อนมาก คือร้อนแท้ ตายหรือบ่นี่ ตายหรือยัง นี่อันนี้ปลาซีโตซีโตกะ โลหนึ่งโลละห้าสิบพันบ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงร้อยหนึ่ง ห้าสิบพันก็น่าจะถือกันแปดสิบบาทบ่เนาะ <laughs> อันถือ กะเพื่อนนั่นแหละ บ่เก่งเลขรายเลขบ่ถือ
ฮะ
มาเด้อ
ฮะ
ปี้งปลาแล้วเด้อ
ฮะ
เผาแล้วเด้อ
อันนี้เผา
เผาปลาแล้ว
ฮะ
เราจะเผาปลาแล้วนะ ว้าว สวยมากเลย
กลัวตัวจะต้องมาแต่หนังเลยค่ะ เมื่อคืนได้จักดอกเลยแม่
เมื่อคืนได้จักดอกวันวาเลนไทน์ เอฟ ซี เมื่อคืนไผ่ได้ดอกเลย ไผ่คือบ่ได้จักดอกเลย
ได้อยู่ได้หลายดอกอยู่แต่ว่าได้ดอกไม้ดอกแย่แทบบ่ได้เด้อ
กระดอกไม้หั่นแหละ ไผ่บ่ได้ดอกไม้จักดอกเลย เอฟ ซี ทุกคน
ดอกใหญ่ๆบ่ได้เด้อ
ไม่ได้ดอกน้อย
แม่นดอกไม้นี่เลย
มาสานต่อหรอบ่ มาสานต่อหรอบ่
ฮะ
มาสานต่อหรอ
แม่น
เอาคือเปลี่ยนสุดบัดนี้
อืมเมื่อกี้สุดมันบ่งาม
เมื่อกี้สุดบ่งาม
แม่น อ้าวมาหยัง อันนี้มาหยัง
เอาเป็นผู้สาวหรือเป็น เป็นเมียเขาดิ
แม่ห้าง
แม่ห้างเออ
แม่ห้างลูกติด
ป้าแม่ห้างลูกติดติบ่
แม่น ลูกได้สามปีแล้ว
แม่ห้างลูกติดเด้อทุกคนอันนี้ก็คือสรุปว่าบ่แม่นผู้สาวจะเป็นแม่ห้าง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อ <laughs> เอาไปเลี้ยงแนวนี่แม่เพิ่นบอกว่าเลี้ยงบ่รอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปน่ะ รูปแบบเท่ๆดู
เจ้าอินถึงเปิดเจ้าเจ้าโฮแฮ
มันเป็นยูนูหนูเจ้ามั่งตึ๊ดฮะ
นั่นน้องไปเด้อ
จะอีเราจะเทียบต่อย
น่าไก่มักตัวใดลงแบบ
เดี๋ยวท้ายถูกก่อนแล้วค่อยถาม เอานี่คือเหตุจังสัน
อ้าวถ่ายรูปดิ
เอาคือเอามาเทียบกันมันต่างกันเลยเนาะ
ต่างกันวะตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ยาวตัวนี้น้อยยาวมักตัวใดทุกคนมักตัวใด
อืม แล้ว บอกค่อย ก็อยากถามเจ้าว่าเจ้ามักตัวใด
ก็นะโอ้ต้องมักของใหญ่ยาวโอเนาะคักกว่า
โอ้ยกระสร้างว่าวนะเจ้า <laughs> ฮ้อนไม่ได้ร้อนมาก